มันก็จะไม่ทับกัน มันก็จะไม่ทำให้จุกไม่ทำให้เครียดความเครียดเนี่ยมันมาจากกระบวนการหายใจได้เหมือนกันหายใจไม่เป็นมันก็จะทำให้เกิดเครียด ถ้าหายใจเป็นก็จะทำให้เกิดการผ่อนคลาย จบอีกสักคำถามหนึ่ง
ปุจฉา
วิสัชนา
กราบนมัสการหลวงปู่ครับผมขอเรียนถามว่าการเผาโกดังข้าวจะได้รับกรรมอย่างไรจะครับ
<laughs> มันก็เป็นธรรมชาติของคนชั่ว เดี๋ยวนี้มันไม่เผาแล้วเพราะเรารู้ทันมันใช้วิธีไหนรู้ไหม ชาวนาเขามาเล่าให้ฟัง เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ตอนกลางคืนมีข้าววิ่งเต้น ข้าววิ่งเต้นคืออะไรก็รู้ว่าปปช.กับชาวนาจะไปตรวจโกดังไหนมันก็จะวิ่งเอาข้าวจากโกดังอื่นนะมาใส่ นะกองทั้งคืนเพราะฉะนั้นรถจะวิ่งกันทั้งคืน เสร็จเรียบร้อยแล้วพอรู้ว่ามาตรวจเรียบร้อยแล้วจะย้ายไปตรวจโกดังอื่นใหม่มันก็จะวิ่งเอาข้าวจากโกดังเนี่ยวิ่งไปหาที่อื่นอีกใส่ เนี่ยเขาเรียกข้าววิ่งเต้น แล้วข้างในเป็นอะไรข้างในก็เป็นแกบใส่กระสอบวางเอาไว้อันนี้ได้มาจากคนเฝ้าโกดัง คนเฝ้าโกดังเขาเล่าให้ฟังเขาที่แรกเขานึกว่าเอ๊ะทำไมกระสอบข้าวมันไม่แบนมันปูดปูดโป่งโป่ง เขาก็ไปเขย่าเขย่าโยกโยกดูอ้าวไอ้ห่านี่แกบทั้งนั้นนี่หว่าไม่ใช่ข้าว แกบมายัดใส่กระสอบแล้วข้าวไปไหนนั่นสิข้าวหายไปไหน ข้าวหายไปไหนวะ ข้าวไปไหนวะ นั่นสิมันทำไมถึงไม่ขายสักทีเพราะข้าวมันไม่มีหรือเปล่าวะ ทำไมมันไม่ขายสักทีเพราะข้าวมันไม่มีในโกดังมั้งวะ ทำไมมันไม่ขายเอาเงินมาให้เสียทีเพราะข้าวมันล่องหนไปตั้งแต่เมื่อไหร่แล้ววะ ทำไมมันไม่ได้เงินขายข้าวเสียทีเพราะมันไม่มีข้าวจะขายยังไงแล้ววะ นั่นแหละว่าต้องทุกข์ต่อไปนะจ๊ะ ขอบคุณเจริญธรรมทุกคนเป็นสุขลูกเดี๋ยวเฝ้า
หลวงปู่ครับ
ดูเวลา
มีดร.ดีออนฟรีเฟลนะครับฝรั่งจากสหรัฐอเมริกามีภรรยาเป็นคนไทยสอนวิชาเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธที่มหาจุฬาลงกรณ์ที่จังหวัดอยุธยาเอาปัจจัยมาถวายหลวงปู่500 บาทครับ
ขอบคุณขอบคุณมากลูกขอบคุณ
ด็อกเตอร์มีอะไรถาม Do you have any question ไม่มีนะครับ
เอาเขาฟังรู้เรื่องฟังภาษาไทยออก
เขาบอกว่าฟังฝรั่งหลวงปู่เข้าใจ
ได้งั้นเดี๋ยวหลวงปู่ขออนุญาตที่เขาเขียนว่าดีออนฟีเฟิลฝรั่งจากสหรัฐ มีภรรยาเป็นคนไทยเสื้อแดงหรือเปล่าเนี่ย สอนวิชาเศรษฐศาสตร์อุ้ยฟังภาษาไทยรู้เรื่องเลยวิชาเศรษฐศาสตร์เชิงพุทธที่มหาลัยจุฬาลงกรณ์อุ้ยคุณนับถือพุทธเหรอ อ๋อ มาที่นี่เพื่อสนับสนุนหลวงปู่ จนชนะ มีนักศึกษาพระส่วนใหญ่ไม่ค่อยสนับสนุนหลวงปู่และลุงกำนันเขาดูทีวีบูสกายทุกวันผมขอสนับสนุนหลวงปู่โอ้โห ต่างชาติหัวใจไทยขอบใจมากลูกตบมือให้เกียรติหน่อย สุดยอดสุดยอด จะชวนขึ้นมาพูดบนเวทีก็กลัวโดนเนรเทศเหมือนกับคุณสาธิตเซไก <laughs> เพราะรัฐบาลชุดนี้มันทำอะไรก็ได้ทางนั้นขอบคุณที่มาเป็นกำลังใจวันเมื่อวานเมื่อเช้านี้เจอฝรั่งมาใส่บาตรจับมือบอกว่าขอบคุณนะครับที่สู้เพื่อคนไทย โอ้โหเป็นอะไรที่ประทับใจมากเป็นคำพูดสั้นๆแต่ได้ใจความมาก ลูกหลานพระเจ้าตากสินฮะ มีพระเจ้าตากมาด้วยเหรอ พระเจ้าตากสินนี่มันไอ้แมวนะ ลูกหลาน <laughs> ไอ้แมวมันบอกพระเจ้าตากสินกับชาติมาเกิดนะ ฮะ ใช่เปล่า ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่เอาถ้าใช่ไม่เอาเงินคืนไปถวาย 5,000 ขอบคุณมากอนุโมทนาลูกขอบคุณ
ครับเพื่อและก็กราบขอบพระคุณหลวงปู่นะครับที่เมตตามาแสดงธรรมพวกเราขอนกเวทสาธุดังๆครับกราบขอบพระคุณครับ นะครับรายการปุจฉาวิสัชนาวันนี้ก็ขอยุติลงนะครับให้พิธีกรดำเนินรายการต่อไปนะครับ